นี่ไง ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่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  สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ชุดแดงจ้า มื้อนี้เสื้อกระแดง กระต่าผ้ายกระแดง พี่น้องเอ้ย กระต่าสมบัติ กระต่าไม้เซลฟี่ ซิ่นกระแดง <laughs> อ้าฮ่าฮ่าฮ่า จังแม่นคัก สิไปซ้าย เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า เว้านัวหัวม่วน เว้าเท่าใดแฮงม่วนไปเมื่อหน้าพี่น้องจ้า มาหาควัดเขียด วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ขึ้นเลข 4 แล้วบ่จักสิไปหาเลาะไส งวกพุ่นงวกพี้ เห็นแต่ไฮ่ท่งไฮ่ท่งนาเด้พี่น้องจ้า ไปเลาะทางอื่นเขาก็ว่าคมนะคะ อยู่บ้านดีกว่านะจ๊ะเนาะ จังเอ้ย อยู่ดีมีแฮงนะคะ กินข้าวแซ่บนะคะ อยู่เฮือนอยู่ซานเฮา หาเลาะตามท่งไฮ่ท่งนาดีกว่าจ้า พี่น้องจ้า โอ้ย นี่ไง ได้แล้วหนึ่งตัว
แมงกะซอน
โอ้ แมงกะซอน บ่แม่นเขียดจ้า แมงกะซอนนะ แมงกะซอน อ๊บ บ่เต้นน้องนะ แมงกะซอนเนาะ มา มาหาขวดเขียด ขวัดเขียดจ้า เพิ่นได้แล้วตัวหนึ่งจ้า อ้าว เอาใส่จ้า อันนี้เขาเอิ้นเขียดหยัง เขียดน้ำเต้าวะ เฮ้ย นี่จ้า นี่ค่ะ กวาดหาแบบนี้ได้พี่น้อง <laughs> วิถีชีวิตนะคะเนาะ อีสานบ้านเฮานะคะ ผู้ลางคนว่าจะเล่นของเฮือนน้อยบ่ บ่ หาเขียด หาเขียดพี่น้องจ้า หาเขียดพอแล้วตัวหนึ่ง หาไปหาไป พี่น้องจ้า พอแล้วจ้า พอแล้ว ดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ละจ้า นี่แหละค่ะ อันนี้แหละเขียดที่เฮาซื้อ เขาเจ้าขายถุงละ 100 นะ มีแต่ขี้ดินนี่แหละ เขาเจ้าไปควัดเอาในนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า กำลังได้สองตัว <laughs> กำลังมาพี่น้องเอ้ย กำลังมาหัวลมออกอะค่ะ ก็เลยบ่มีเวียกนอนหลายก็ว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น มาหายางออกกำลังกายตามท่งไฮ่ท่งนาหากวาดนั่นนี่แหละพี่น้อง น้องจ้า นี่แหละจ้า โอ้ย เห็นตัวเขียดนี่ไงคะเขียด นี่แหละค่ะ กวาดแล้วกวาดอีกได้แล้ว พี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วจ้า อ่ะ หาไปหาไปพี่น้อง หาไป ชีวิตบ้านๆ อีสานบ้านเรา บ่อึดอยากบ่อึดกิน แต่ว่าบ่แม่นว่ากวาดแล้วที่พ้อเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นหมู่อยู่เด้อ บ่คือเห็ดปวกเด้อ แต่เห็ดปวกก็ยังหายากพี่น้องเอ้ย เฮ้ย น่ะ ชีวิต ชีวิตมาหาควัดเขียดจ้ะพี่น้องจ้า นี่ไงพี่น้อง ดีจ้า เห็นแล้วจ้า เอาเลยจับจับจับ โอ้ย ม่วนจ้า ชีวิตจ้า ม่วน พี่น้องม่วน อีสานบ้านเฮาบ่อึดอยากบ่อึดกิน อ้อ ตัวใหญ่จังเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นี่ไงคะ นี่ไงคะ นี่ไงคะพี่น้องจ๋านี่ค่ะเฮ้ยคักๆมีความสุขจ้ะอยู่อ่ะท้องทงไฮทงหน้ามีความสุขอีหลี โอ้โห ได้อีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะนี่แหละเขียดทรายที่ว่าเจ๊ฟ้าเคยไปซื้อข้าเจ้าถุงละร้อยข้าเจ้าสิเฮ็ดถุงขายอันนี้แหละการหาเขียดก็หาแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องถ้าพ่อเจ๊ฟ้าว่าในถุงเพิ่นเอามาคือเป็น ฮะแม่นบ่ คือเป็นแบบว่านี่ไงนี่ไงคือมีแต่ขี้ดินแท้ๆนึกว่าเพิ่นไปไต่เอาบ่แม่นเพิ่นไปหาแบบนี้แหละจ้ะเพิ่นไปควาดหาคุยเขี่ยหากินแบบนี้แหละจ้ะคือเขี่ยเขาสิสนอยู่ในทรายนั่นนี่เนาะค่ะเนาะมือคือมันซุ่มมันซืนนะคะมันก็อันนี้เนาะค่ะเนาะมันก็จะมีออกมานะคะจะเห็นเขาเองนี่ไงโบแมนขี้ดิน <laughs> โอ้ยจ้านี่จ้าเขียดจ้าอันนี้ละจ้าพี่น้องจ้า
เอ๊ะกินก็ว่าเขียด
เออนี่ละค่ะมวนมวนจ้าพี่น้องนี่ละค่ะได้แล้วค่ะ นี่ละจ้าโอ้ยนี่ค่ะเห็นบ่คะอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ควัดเขียดพี่น้องจ้าควัดแน่ นี่แหละเขาเอิ่นยังขั้นหน้านะคะ
แค่น่ะ
ในขั้นแท่หน้าจ้ะมันเป็นขี้ดินทรายนะคะพี่น้องจ้านะคะเนาะควัดไปเรื่อยๆเขาก็จะเห็นออกมาแบบนี้แหละนะคะควัดไปเรื่อยๆเขาก็จะเห็นออกมาแบบนี้แหละพี่น้องจ้านะคะวิถีชีวิตนะคะเนาะนะคะก็หาไปเรื่อยๆนะคะถ้าบ่ขี้ข้านนะคะก็ได้กินนะคะถ้าขี้ข้านก็ไปหาซื้ออยู่ตลาดเอานะคะบ่เมื่อยอีกนะคะแต่ว่า
นี่ต้นนี่นี่นี่
ขั้นบอกว่าอยากมาหาแบบว่าคักๆแบบนี้นี่ค่ะเห็นบ่นี่นะคะก็คือนี่แหละค่ะเพื่อเพิ่นสิได้มาขายให้เฮาความลำบากของเพิ่นซำใดนะคะอีสานบ้านเฮาเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจ้าเบิ่งเอานะคะเบิ่งเอาจ้ะ นี่แหละค่ะกำลังได้ซ้ำนี่ละจะเขียดจ้ะ ตามนี้
ว่านี่แหละเป็นสาว
ตามนี่ละจ้าเพราะว่ากำลังลงมา นี่นี่นี่โอ้โห ป้าวตัวใหญ่จังเลยพี่น้องจ้า ได้แล้วจ้าเจฟ้าสรรหามาเราโอ้ยเบาน่วงหัวมวนมวนพี่น้องมวนมวนไปเมื่อนา พี่น้องจ้า ตัวใหญ่นี่แหละนะคะเขียดนาเขียดน้ำเต้าเขียดที่หน้า เขียดอีหยังเขาเอิ้นเขียดไส้โอ้ยเบ้าพีชจ้านี่ค่ะมานั่งเฮ็ดจังซี่ละค่ะกวาดแล้วกวาดอีกกวาดแล้วกวาดอีก หัวล่มออกจ้ะพี่น้องชีวิตบ้านๆนะคะมาหาคุยเขี่ยหากินตามภาษาไก่เอ่ย <laughs> ขัดไก่ก็ได้เนาะ อ้าว มื้อนี้นะคะเสนอว่ามาควัดเขียดใช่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 โอ้โห โอ้หือสินก่อนเด้อเจฟ้าหือสินนี่ค่ะ โอ้โหได้แล้วจ้าหัวล่มออกจ้ะไว้ๆก็ได้เขียดเด้อพี่น้องเด้อนี่เขียดเขาอยู่จังสี่เด้อเขาส่นอยู่ตามขี้ดินทรายพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ เอ้ย
ถ้ามันคนเฮาจะสิดีแบบใด
นะคะ แมนถ้าคนนี่บ่จักแนวซีรีส์ได้นี่เนาะ เห็นแบบนี้แล้วพี่น้องจ้าอยู่ต่างประเทศขึ้นฮอดบ้านบ่พี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้อีพ่ออีแม่เฮาพาเฮ็ดจังซี่ละจ้านี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตบ้านนอกนะคะเนาะ ผู้ใดไปอยู่เมืองกรุงผู้ใดไปอยู่ต่างประเทศนะคะที่บ่ได้มาบ้านนี่โอ้ยเห็นเจฟ้ารีวิวลงแบบนี้ขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่ขึ้นฮอดญาติพี่น้องเด้ขึ้นฮอดบรรยากาศย่ำทุกข์ย่ำยากอยู่กับอีพ่ออีแม่เด้ผู้ลังคนบ้าเนาะนะคะเจฟ้ากสิสารหาเอาแนวแต่ว่าคักๆสมัยตะกี้แนวที่ว่าอันนะคะพ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยายเฮาอนุรักษ์ไว้เจฟ้าสิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเสาะแสวงหาไปเรื่อยๆนี่โอ้ยเขียดเจฟ้าไป <laughs>
เขียดได้
เขียดนี่มานี่แหละอันเขาเอาเขียดหยังตะกี้อันผู้เฒ่าเพิ่นว่าเว้าเป็นๆเอาเขียดหยังต่อยปากนั่น
เขียดที่หน้า
เขียดที่หน้าไปอีกแล้วโอ้ยไปอีกแล้ว
แต่เขียดอันนี้แหละ
โอ้เพิ่นเอาเขียดอันนี้แหละต่อยปากเจฟ้าตะกี้นะเฮ็ดให้เจฟ้าเว้าเป็น <laughs> เอาอีหลีได้ลูกเว้าบ่เป็นนะคะเนาะเพิ่นก็เอาเขียดมาต่อยปากต่อยปากให้เว้าเป็น เออแม่เจฟ้าตะกี้แต่ยังน้อยหน้าอันนี้ค่ะหน้าน้องแม่คือสิแม่เพิ่นเอาเขียดอันนี้แหละมาต่อยปากเจฟ้าจังได้เว้าเป็นเบิดเทือนเบิดตระกูลมีเจฟ้าผู้เดียวเว้าเป็นก็หมู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละจ้านี่แหละจ้า ฮะได้อีกแล้วบ่ได้อีกแล้วบ่อุ้ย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 เดี๋ยวเด้อโอ้ยเตะสุดลบโอ้ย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 มึนมึนขี้ตมมึนขี้ตมฮุบสินก่อนฮุบสินก่อนนี่ เฮ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะได้อีกแล้วเนี่ยอุ้ยไปแล้ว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 เฮียแล้วเฮียแล้ว
ท่านบ่
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่แล้ว เห็นบ่เห็นบ่ เอาเก็บไว้เก็บไว้ซะ เออมาแต่ว่าพี่น้องเอ้ยบ่ทันจะเก็บเขียดเกือบไป <laughs> อ้าวนะคะนี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตของเรานะจ๊ะเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าว่าเนื้อหัวมวนหัวไปเรื่อยๆพี่น้องจ้ามีแต่ความสุขไปเมื่อนานเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปกระย่างหาเอาไหมหาเอาไหมนะคะเมาแต่ว่าลืมเก็บเขียดพี่น้องเอ้ยเขียดนี้ป่าจอย
มาแต่แบมือไว้
พี่น้องโอ้โหยโอ้โหยยุบได้แล้วจ้านี่ค่ะดีค่ะเขาก็จะส้นอยู่แบบนี้แหละจ้ากวาดไปกวาดไปก็จะเห็นเองจากพี่น้องจ๋า กวาดไปกวาดไปก็จะเห็นเองนี่ไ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 งโอ้โหนี่แหละนี่แหละเขียดอีแม่เขียดอีแม่มาต่อยปากเจฟ้า เขียดแม่มาต่อยปากเจฟ้าจ้า นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า
กำลังนั่งท่าน
โอ้โห โอ้โห ไปซื้อเพิ่นถุงละร้อยบ่แม่นของง่ายเด้อเพิ่นไปหากวาดนั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ สะพอ เจฟ้าอิ่มแล้วเขียด มื้อนี้มากับน้าจ้ะ น้าเพิ่นมาหาเลาะเฮ็ดหยังน้อ เอาหยังน้อลงให้พี่น้องเบิ่ง หาเขียด หาเขียด ว่าจังซั่นนะจ๊ะ นี่แหละจ้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ เพื่อว่าเจ๊ฟ้าจะได้สรรหาคลิปดีๆ แนวทางดีๆ เอามาลงให้กับพี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งต่อไปจ้า